สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ในเกม Realm Craft 2021 นะครับ เป็นเกมคล้ายๆ Minecraft ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Nico Small นะครับ วันนี้ผมกะว่า จะมาผจญ <laughs> ภัยให้คุณผู้ชมได้ดูครับว่าใน map มันเป็นยังไงบ้าง มันมีอะไรแบบว่า คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเห็นได้ ในคลิปต่อไปนี้ครับ อันนี้นี่ผมอยู่ อันนี้ผมเดินทางมาจาก spawn ก็คือ ไอจุดเริ่มต้นนะครับ จุดสตาร์ทเริ่มต้น อันนี้ผมเดินทางมา จาก spawn ค่อนข้างไกลพอสมควรนะ อันนี้ผมมาอยู่ที่ไหนไม่รู้เนี่ย อันนี้ด้านหน้าของผมมันเป็นบ้านของคนในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับ เขาสร้างไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มีคนทักมาเดี๋ยวผมปัดทิ้งกันนะ <laughs> มีคนทักมาเดี๋ยวผมปัดทิ้งก่อน ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็คิดอะไรได้ก็พูดไป ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้คุณผู้ชมเบื่อหรือเปล่า แต่ผมจะพยายามพูดไม่ให้คุณผู้ชมเบื่อนะ อันนี้ เป็นบ้านของ อุ้ยจมน้ำจมน้ำ อันนี้เป็นบ้านของใครก็ไม่รู้ครับ <laughs> วันนี้ผมจะเน้น adventure ครับ เน้นผจญภัยครับ แบบว่าให้คุณผู้ชมไปดูทิวทัศน์ ให้คุณผู้ชมไปดูใน map ว่าในแบบนี้ มันมีอะไรบ้างที่ ผมจะพาไปดูต้นไม้ก่อนแล้วกัน ต้นไม้ในเกมนี้มันมีอยู่ หลายพันอยู่นะ น่าจะมีมากกว่า10 พันขึ้นไปนะ อันนี้ผมเจอ หนึ่งต้นแล้ว <laughs> ต้นแอปเปิล <laughs> ในไม้ผมก็มีนะต้นแอปเปิลนะ แต่ว่ามันจะมีต้นไม้ที่ หายากกว่านี้อีก เดี๋ยวผมจะลอง ผจญภัยหาดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับต้นไม้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่หาค่อนข้างยากนะครับใน map เนี่ย ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่อต้นว่าต้นอะไร เดี๋ยวผมจะ โอ้ย ตกหลุม ตกหลุม ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้แบบ มันจะกระตุกหรือเปล่านะ ช่วงแรกๆมันอาจจะยังอัดคลิปมันอาจจะยังไม่ค่อยกระตุกนะ แต่ว่าถ้าอัดนานๆนะคลิปมันจะชอบกระตุกอะไม่รู้มันเป็นอะไร ไอ้ก่อนหน้านี้ผมก็ไปตั้งค่าแอปนะ ค่าแอปไอแอปอัดวิดีโอหน้าจออะไรเนี่ย ผมตั้งอะไรว่าความละเอียดของวิดีโอ 720p แล้วก็ อะไรอีกอะ แล้วก็อัตราเฟรม 50 แล้วก็คุณภาพก็ตั้งคุณภาพต่ำครับ คุณภาพต่ำนี่ ไออัดคลิปต่อนาทีนี่มันจะกินเท่าไหร่วะ มันจะกินเมกะไบต์ กินความจำโทรศัพท์ไป 21 เมกะไบต์ครับ ไออัดคลิปวิดีโอคลิปนึงอะ ถ้าเทียบเป็นนาทีใช่ไหม วิดีโอเทียบเป็นนาทีมันก็จะกินความจำโทรศัพท์ไปประมาณ 21 เมกะไบต์ ผมก็เลยเอาคุณภาพต่ำไง 720p แล้วก็อัตราเฟรม 50 มันมีอยู่หลายระดับนะ ให้ผมปรับแต่ผมเอา 50 ไง เฟรม อัตราเฟรม เอาละครับ เดี๋ยวก็มาต่อในเกมเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดินไปข้างหน้า เดิน ไปหาต้นไม้ แล้วก็ให้คุณผู้ชมดูทิวทัศน์ในเกมครับ อันนี้มันเป็นต้น กฐินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า รูปทรงมันคล้ายๆต้นกฐินนรงค์อะครับ ต้นกฐินนรงค์มันจะเป็นต้นกฐินใหญ่ๆครับ และอันนี้ต้น jungle ครับ ในเกมมันชื่อว่าต้น jungle แต่ในต้นในชีวิตจริงนี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรเหมือนกัน ชื่อว่าต้นที jungle ครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูไอ้ต้นไม้คริสตัลก่อน โอ้ย ตกอะไรวะเนี่ย ด้านบนมันมีต้นไม้คริสตัลอยู่ เดี๋ยวผมหาทางขึ้นไปกันแป๊บนึงนะ หลุมเยอะเหลือเกิน เฮ้ย มันมีคนในเซิร์ฟเวอร์เนี้ย เซิร์ฟเวอร์ที่กสมมันมาสร้าง โอ้โห แม่ง เจอแต่หลุม เจอแต่หลุม ตกหลุมตลอดเลย เดี๋ยวผมจะต้องเคลื่อนไหวช้าๆนะ ถ้าเคลื่อนไหวไวอ่ะ มันจะเวลาอัดคลิปวิดีโอมันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะปรับ มันจะ เขาเรียกว่าอะไร จะปรับความรู้สึกไม่ทันนะ ในตัวแอปอะ ตัวแอปมันจะปรับความรู้สึกไม่ทัน ถ้าเคลื่อนไหวในเกมไวอะนะ ผมก็ต้องเคลื่อนไหวแบบพอดี ปานกลาง หรือไม่ก็ช้าๆ อะไรแบบเนี้ย อัดคลิปวิดีโอมันจะไม่ค่อยกระตุกนะ ถ้าเคลื่อนไหวไวๆในคนละเรื่องเลย มันจะทำให้กระตุกได้เวลาเคลื่อนไหวในเกมเนี่ย ตกอะไรอีกวะ หลุมอีกแล้วเนี่ย เนี่ยครับด้านหน้าผมมันเป็นต้น Crystal Spike ครับ แต่ชื่อเป็นทางการในเกมของมันอ่ะ มันชื่อ ต้น Tree Force อะไรอีกวะ Sapling ชื่อทางการของมันนะครับ ชื่อว่าต้น Tree Force Sapling เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่ง ต้นไม้ในเกมอ่ะ ไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะ หรือว่าต้นไม้ขนาดไม่ใหญ่มาก ขนาดกลางๆ มันมีมากกว่า10ชนิดขึ้นไปนะ ต้นไม้ในเกมนี้ มันมีมากกว่า10พันขึ้นไป เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูในแมป การผจญภัยของผมให้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆ คลิปนี้ผมตั้งใจจะอัดไว้ที่20นาทีหรือว่า 23 24 นาทีเนี่ยแหละครับ ผมดูนาทีการอัดคลิปก่อนนะ ตอนนี้อัดคลิปไป7นาทีละ อัดเพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่ 10 กว่านาที เวลาไม่อัดคลิปอะเวลาไม่อัดคลิป เวลาเล่นปกติในเกมอะมันไม่กระตุกนะ มันจะแบบว่าเล่นค่อนข้างลื่นอยู่พอสมควรนะ เวลาเล่นแบบไม่อัดคลิปนะ แต่พอเวลาเล่นด้วยอัดคลิปด้วยเนี่ยมันจะ ถ้าเคลื่อนไหวไวๆมันจะค่อนข้างกระตุกเลยอะ ถ้าอัดคลิปนานๆนี่มันก็จะกระตุกมากเลยอะถ้าอัดคลิปนานๆนะ อันนี้ผมก็พยายามแบบเคลื่อนไหวกลางๆ ไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไป อันนี้มันเริ่มจะกระตุกแล้วเนี่ย โอ้แม่งแป๊บๆแม่งแล้วแม่งโคตรเซ็งเลย หลุมก็เยอะแม่งแล้วก็จะมามืดอีก โอ้ย ขุดเป็นหลุมเป็นบ่อไปหมดเลยไอ้คนที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์เนี้ยแบบเวลาเดินไปไหนมาไหนวิ่งไปไหนมาไหน โคตรลำบากเลย แล้วยิ่งมามืดด้วยโห คนละเรื่องเลยแบบว่า ลำบากมากกว่าเก่าเวลาเดิน อะไร เริ่มจะ ผม เกมแล้ว โดนอะไรอีกวะ ผมอัดคลิปแต่แป๊บเริ่มก็ เลย ไปไว้ว่าอัดคลิปแม่งก็ คิด ดีแล้วนะ อุตส่าห์ปรับตั้งค่าในแอป จอคิดว่าดีแล้วไม่ เวลาอัดคลิป 5 นาทีเกิน 7 นาทีอย่างเงี้ยแม่งเริ่มออกอาการแล้ว ตกแล้ว เอาคุณผู้ชมค้าง เป็นเพราะ หรือว่าเป็นเพราะคนข้างนอกนี่ทักแชทมา มันก็เลยกระตุก เดี๋ยวผมดูอาการเครื่องก่อนนะ เครื่องมันเป็นอะไรวะค้างเฉยเลย ตอนนี้กดอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจบคลิปก่อนนะ ไม่ไหวว่าเครื่อง เริ่มออกการค้าง แต่ถ้ายังไงก็เดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ